แม้กระทั่งรู้สึกจะ เจ พี Morgan ใช่ไหมที่ให้ หกพัน
ค่ะ
กว่า ก็ ก็ตอนนี้มันมา ห้าพัน แล้วอะ เจ็ดพัน ก็ไม่ได้ไกลใช่ไหมคะ เปิดมาก็เห็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ยากค่ะ ไม่ได้ยาก มีความเป็นไปได้ทุก ทุก ทุก ทุกทุกอย่างมีความเป็นไปได้ในยุคของประธานาธิบดีทรัมป์ ถ้าขึ้นไม่พักเนี่ยการลงจะแรง
อืม
แต่ถ้าขึ้นแล้วทยอยพักไปเรื่อยๆ
อืม
มันก็จะเหมือนค่อยๆปีนขึ้นไปอย่างสามอาทิตย์ที่ผ่านมาไปอย่างไม่หยุด
อืม
เพราะฉะนั้นต้องดูค่ะ ทองถ้าถือว่า ไฮ ไฮไหม ไฮ จะไปต่อไหม ไป แต่ปริมาณการลงทุนก็ควรจะทยอยลด ลดลงมาด้วย ด้วยสัดส่วน เพราะว่าทองคำมันไฮมากๆ การถือติดพอร์ตเพื่อไม่ให้ missing ไม่ให้ ไม่ให้เกิดอารมณ์ โฟโม่ แต่ก็ควร แต่ก็ไม่ควรลงทุนด้วยปริมาณที่เยอะเกินไป ถ้าเราเทียบ ห้าพัน กับ สามสิบเอ็ด บาท มันอยู่แค่ เจ็ดหมื่นหกพัน
ค่ะ
ถ้าจะให้เห็นแสนหนึ่ง
อืม
อย่างน้อยทองคำต้องไปสัก เจ็ดพัน บาท ต้องห้ามต่ำกว่า สามสิบ
อา
แถวนั้นถึงจะมีโอกาสเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าบาทไม่แข็งมากแล้วทองคำไปถึง เจ็ดพัน
ค่ะ
ซึ่งไม่เคยคิดเลยอ่ะ เราเคยคาด ห้าพัน แม็กแล้ว แต่อยู่ดีๆเปิดตลาดมาก็จะไปถึงอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอะไรที่คาดไว้ที่ไม่คิดว่าจะเกิด มันเห็นได้ทุก ทุก ทุกสถานการณ์ใน ในยุคของประธานาธิบดีทรัมป์
ค่ะ
เอาพูดง่ายๆ สิ่งที่ไม่คิดว่าจะเห็นก็จะได้เห็นค่ะ
อา ค่ะ พี่ดามีเนี่ย
ค่ะ
เราเพิ่งเห็นข่าววันนี้เลยนะคะ เขาเป็นนักกลยุทธ์ของ ไอ ซี บี ซี ค่ะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ขึ้นนิดนึงนะ อ่ะ เพิ่งลงทาง Facebook ของ
ค่ะ
Money Chat ไป ไปเอามาจาก ซี เอ็น บี ซี นะคะ เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยอาจจะได้เห็นทะลุที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าเหรียญ อันนี้ ไอ ซี บี ซี ค่ะ ที่เขาฟันธงมา เจ็ดพัน กว่าเหรียญค่ะพี่ดา
แม้กระทั่งรู้สึกจะ เจ พี Morgan ใช่ไหมที่ให้ หกพัน
ค่ะ
กว่า ก็ ก็ตอนนี้มันมา ห้าพัน แล้วอะ เจ็ดพัน ก็ไม่ได้ไกลใช่ไหมคะ เปิดมาก็เห็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ยากค่ะ ไม่ได้ยาก มีความเป็นไปได้ทุก ทุก ทุก ทุกทุกอย่างมีความเป็นไปได้ในยุคของประธานาธิบดีทรัมป์
อืม
ไม่มี ไม่เหนือความคาดหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย จาก จากแบงก์ใหญ่ๆ มีคนออกมาคาดการณ์แม้กระทั่งว่าถ้าทองคำไปยืนอยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่น ดอลลาร์นะคะ เอ่อ หนี้สหรัฐก็จะหลุด เขาคาดกันขนาดนั้น
อื
แต่มันก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสไปได้ถึงแค่ไหน
ม
แต่ถ้าประธานาธิบดีทรัมป์ยังมีพฤติกรรมอย่างนี้จนอีก
อืม
สาม ปีข้างหน้า ก็คงไม่ได้ไกลกว่าที่จะเห็น เจ็ดพัน
อืม
ถ้ายังคงเป็นอย่างนี้ในปีนี้ก็ไม่ได้ยากที่จะเห็นค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้สำหรับเราเรา
โอ้โฮ <chuckles>
เราพลอตกราฟใน ใน ในระยะ
อา
เป็น day แล้วกันนะคะ เราเห็นแค่
ค่ะ
ห้าพัน ห้าพัน กว่าๆ ยังไม่ได้เห็นถึง หกพัน
อืม
เพราะฉะนั้นเอง
อืม
มันอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ไปทำไฮแถว ห้าพันหนึ่ง ห้าพันสอง เทสเสร็จแล้วย่อไปอีกสักครึ่งปีวนกลับมาใหม่ เหมือนกับการที่ทำไฮรอบที่แล้ว มันก็มีความเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะต้องดูไปเรื่อยๆ แต่ไม่เชื่อว่าการขึ้นของทองคำจะขึ้นในลักษณะไม่พัก ถ้าขึ้นไม่พักเนี่ยการลงจะแรง
อืม
แต่ถ้าขึ้นแล้วทยอยพักไปเรื่อยๆ
อืม
มันก็จะเหมือนค่อยๆปีนขึ้นไปอย่างสามอาทิตย์ที่ผ่านมาไปอย่างไม่หยุด
อืม
เพราะฉะนั้นต้องดูค่ะ ต้องดู
ค่ะ แต่วันนี้
ปัจจัยยังไม่ได้หายไปไหน
ค่ะ
มันยังคงอยู่
ค่ะ
เอ่อทุกปัจจัยมีผลกับทองคำทั้งนั้นค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วเรายังไม่เห็นปัจจัยที่ต่าง
อืม ค่ะ พี่ดาเคยมาให้สัมภาษณ์เราหลายครั้งนะ แล้วก็ย้ำว่าสงครามเนี่ยเวลามันเกิดอะ มันอาจจะกระตุ้นทองคำ แต่ว่ามันอาจจะเป็นปัจจัยสั้นๆ แล้วมันก็จะลง ซึ่งตอนนี้มันมีหลาย หลายสายนะที่เขามองเกี่ยวกับ เอ่อ คุณโดนัลด์ทรัมป์ที่ทำเนี่ย บางคนก็อาจจะมองไปเลยบอกว่าเนี่ยจะนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สาม บางคนก็ไม่หรอกก็คงแค่เป็นสงครามเย็นเท่านั้นแหละ บางคนก็บอกไม่ใช่หรอก คุณทำก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้แหละ คือเอาไว้มากก่อน ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น พี่ดามมองยังไงบ้างฮะกับสถานการณ์ที่คนมองกันเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ย มัน มัน มันจะส่งผลกระทบกับทองคำแค่อาจจะเป็นระยะสั้นๆ แล้วก็ตอนนี้รับข่าวไปหมดแล้วหรือยัง หรือมันจะมีผลในวันข้างหน้าอีก
ต้องมอง ต้องมอง เอ่อ คู่กรณีของอเมริกา ใครเป็นคู่กรณี แล้วคู่กรณีเนี่ยมีความร้อนแรง มีความอดทนได้มากแค่ไหน
อืม
ถ้าใน ซีนาริโอที่หนึ่งอะนะคะ ส- สหรัฐแข็งแกร่งสามารถคลี่คลายได้ทุกประเด็นกับคู่กรณีก็จะจบไป แต่ถ้าเราหันกลับมามองคู่กรณีอย่างอิหร่าน
อืม ค่ะ
รอบที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าประธานาธิบดีทรัมป์ไม่หยุด อิหร่านน่าจะไปต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่
อืม
อยู่ที่คู่กรณีที่พร้อมจะหัก ในทุกเมื่ออยู่ที่ประธานาธิบดีทรัมป์ว่าเอาจริงแค่ไหน เพราะฉะนั้น scenario ที่หนึ่งปะทุแล้วจบทองก็จะขึ้นแล้วก็ลง ปะทุแล้วยืดเยื้อทองก็จะค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ปะทุจนเผชิญหน้าจนไปจนถึงเอ่อเกิดสงครามโลก อันนั้นก็จะเป็นปัจจัยหลักๆที่คงจะต้องต้องเอ่อเอ่อติดตาม เพราะว่าพอถึง scenario นั้นแล้วดอลลาร์ก็จะไม่มีความหมายละ ไม่ใช่ดอลลาร์อย่างเดียวทุก currency ทั่วโลกก็จะไม่มีความหมาย ทองก็ยิ่งยิ่งจะไปไกลจนกระทั่ง เพราะว่าตอนนี้มีคนออกมาพูดในลักษณะที่ว่าอ่ะถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง พวกเราจะมีพฤติกรรมยังไง อย่างเช่น กรณีของของเขมรที่บอกว่าเขาจับเขาจับนายเฉินจื้อได้ แล้วก็
ค่ะ
หลังจากจับแล้วเขาก็ปิดแบงก์ของนายเฉินจื้อที่นู่น แบงก์
อืม
พอแบงก์ปิดปุ๊บเขาก็กลัว bank run เขาปิด เพราะฉะนั้นคนก็เบิกไม่ได้ เพราะฉะนั้นกระแสอย่างเงี้ยคนก็เริ่มกลับมาคิดแล้วอ้าวสิ่งที่ถืออยู่เป็นเงินสด
อืม
ถ้าเกิดสงครามโลกใช้ไม่ได้นะ หรือว่าเงินสดควรจะมี currency ไหนนอกจาก ยู เอส dollar currency ของตัวเอง แล้วสิ่งที่สามารถพกติดตัวได้คืออะไร อะไรประมาณนี้กระแสอย่างเงี้ยเราเริ่มเห็นในในไวรัลมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย
อืม
อยู่ที่ณ moment moment หนึ่งคู่กรณีเป็นใครและความอดทนของคู่กรณีเนี่ยไปได้นานแค่ไหนแล้วสามารถทำทำจนกระทั่งมันไปจนถึงเอ่อเอ่อ
<clears throat>
scenario สุดท้ายที่จะเกิดสงครามโลกได้ไหม เพราะฉะนั้นเองเหมือนเหมือนคงต้องต้อง wait and see ค่ะ มันยากมากที่จะประเมิน อย่างเราเห็นประธานาธิบดีสีจิ้นผิงค่อนข้างที่จะเย็น แต่ถ้าโดนกระตุกหนวดเสือเมื่อไหร่ก็จะมีคำพูดแรงๆกลับมา
อืม
หรือแม้กระทั่งนายปูตินเอง กระตุกแรงๆในเคสที่โดนยึดเรือถ้าจำได้แกก็ออกมาแถลงเลยว่าเขาจะไม่ลดลาวาศอกโน่นนี่นั่น ก็เนี่ยเราเชื่อว่า สามสี่ คู่กรณีเนี้ยเป็นกรณีถ้าเกิดขึ้นจริงๆ มันจะมี impact กับกับสงครามโลกค่อนข้างสูงก็คงต้อง wait and see กรณีแต่ละกรณีไปถึงที่ไหน
อืม
แล้วก็ความเป็นไปได้มากแค่ไหน แต่ถ้าเป็นเชิงของประธานาธิบดีทรัมป์เองจริงๆ เขาน่าจะเป็นการกระตุ้นเพื่อต่อรอง เพราะฉะนั้นเองเนี่ยหวังว่าคงจะไปไม่ไปจนถึงจุดนั้นนะคะ
อ๋อ อา ก็มันอยู่ที่การยืดเยื้อแล้วนะคะพี่ดา ใช่ไหมคะถ้ามันยืดเยื้อมันก็น่ากลัว
ค่ะ ยิ่งยืดเยื้อทองก็จะไต่ไปเรื่อยๆ ถ้าจบก็คือ เอ่อ ก็จบเลย หรือว่าในกรณีที่อเมริกาเกิดเงินเฟ้อจนเอาไม่อยู่ อาจจะเปลี่ยนจากการลดอัตราดอกเบี้ยเป็นการเพิ่มอัตราดอกเบี้ย อันนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งประเด็น ถ้าเพิ่มอัตราดอกเบี้ยทองคำก็อาจจะมีความน่า เอ่อ น่าสนใจน้อยลง เพราะฉะนั้นเอง
อืม
ทั้งหมดเนี่ย ณ โมเมนต์นี้ถามณ ณ ปัจจุบันนี้บอกได้เลยว่าเราเห็นว่าทองคำไปต่อ แต่ถ้าไปถึงจุดที่ประนีประนอมได้ทุกอย่างเรียบร้อยเคลียร์ไม่มีปัญหา
อืม
เอ่อ ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด แล้วก็มันโดยฉับพลันเร็วมาก เวลาประธานาธิบดีทรัมป์จะทำอะไรสักอย่าง
อืม
เหมือน เหมือนตรองกันก่อน แล้วประกาศสักเสาร์อาทิตย์ <chuckles> มี Impact กับตลาดสูงค่ะ
อ๋อ
<chuckles>
ค่ะ โอ้ แต่น่าสนใจนะ เมื่อกี้พี่ดาพูดให้เราฟังนิดนึงบอกว่าถ้าทองขึ้นไปที่ สอง สองหมื่น เหรียญต่อออนซ์เนี่ย หนี้สหรัฐอเมริกา หนี้สาธารณะเขาบวมมากเลย ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เนี่ย ก็จะหลุด โอ้โห อัน อันนี้มันเดิมพันเหมือนกันนะ ว่าอยู่อีกสามปี
ค่ะ
อยู่อีกสามปีจะได้เห็นหรือเปล่า เพราะว่ามันเดิมพันกับหนี้สหรัฐ
เรา เราจะมีชีวิตกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ลุ้นพรุ่งนี้จะเป็นยังไง มะรืนนี้เป็นยังไง เอ๊ะ เราจะต้องเตรียมตัวยังไงกับสงคราม คือตอนเนี้ยอะไรพวกเนี้ยมันเริ่มผุดเข้ามาในหัวของประชาชนของนักลงทุนหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย asset ที่มีความน่าสนใจมันจะถูก
ค่ะ
เอาออกไปซะเรื่อยๆ จนกระทั่งเหลือ asset ที่ ที่ลงทุนแล้วมั่นใจสามารถที่จะยึดได้ถือได้
อ๋อ
carry ได้
ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเหลืออย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคงจะต้องดูต่อๆไปว่าอารมณ์อย่างเงี้ยเลิกไหม
อืม ค่ะ
ไม่เลิกก็ไปต่อ
อือฮึ
ไปต่อก็ดูเลยว่ามันแต่ละอันยืดเยื้อแค่ไหน
ค่ะ
ถ้า Impact แรง อย่างสามอาทิตย์ที่ผ่านมา Impact แรงทั้งสามอาทิตย์ แค่สามอาทิตย์ก็ขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ละ แต่ถ้าในอาทิตย์ถัดๆไป
อืม
Impact มันน้อยลงก็ต้องดูค่ะ โดยส่วนใหญ่ถ้ามันจะน้อยลงก็ต้องไปดูปลายไตรมาสนะคะ
อืม ค่ะ
สังเกตได้ไหมคะว่าทุกๆปลายไตรมาสทองคำถ้ามัน มันมี มีการ เอ่อ ปิดงบรายไตรมาสหรืออะไรพวกเนี้ย มันมีโอกาสที่จะย่อ
ค่ะ
เพราะว่ามันมาไกลมาก มันมีโอกาสที่
อืม
Fund Manager จะทำกำไรบ้างบางส่วนแล้วก็ทยอย เพราะฉะนั้น Ether ดูปัจจัยทางเทคนิค
ค่ะ
ไป High แล้วแต่ละจุดมีโอกาสย่อไหม หรือไปดูตาม
อืม
ปลายไตรมาสแต่ละไตรมาส
อืม
ซึ่งแต่ละโบรกมีโอกาสทำกำไรระยะสั้นในปลายไตรมาสด้วยค่ะ
ค่ะ อืม จริงๆเราสองคนเกิดไม่ทันสงครามโลกครั้งที่สองกันนะคะพี่ดาคะ <chuckles> เราก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
เออ ก็ได้เห็นแต่ภาพหรืออ่านข่าว เราก็เลยไม่คิดว่ามันจะเกิดอะ จะเกิดขึ้นได้นะคะ สงครามโลกครั้งที่สาม เมื่อวานนี้เราสัมภาษณ์อาจารย์นิเวศเหมวชิระวรากรไปนะคะ อาจารย์ก็พูดถึงเหมือนกันบอกว่าทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่น่าซื้อ แล้วก็ควรที่จะซื้อทองคำแท่งด้วยพี่ดา เพราะว่าอาจารย์ก็ยังรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจบอกว่าถ้าไปซื้อทองดิจิทัลเนี่ยเดี๋ยวเกิดแพลตฟอร์มมันล่ม หรือว่ากรณีว่ามันเกิดสงครามมา มันจะมาเอาแบบเบิกเอา คือเนื่องจากมันซื้อเป็นผ่านเป็นแบบว่าดิจิทัลไง จะมาเบิกเอาเป็นทองถือติดไม้ติดมือไปหนีสงครามก็ไม่ได้เหมือนกัน นี่พี่ดาคะ อันนี้คือมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมคะ
คืออันเนี้ยมันเป็นอันหนึ่งที่ pop up ขึ้นมา อย่างที่บอกว่าเห็นใน viral คนเริ่มพูด
อืม
อารมณ์ประมาณเนี้ย ก็เชื่อว่าคนก็เริ่มจะคิดว่า
ค่ะ
เอ๊ เทรดได้นะ ทำกำไรได้นะ แต่อย่างน้อยก็มีอะไรติดมือสักหน่อย เผื่อเกิดอะไรขึ้นก็สามารถหา หาที่หนีที่ไปอย่างบ้านเราเองเนี่ย เรายังไม่มี scenario ที่ทำไอ้ห้องใต้ดินสำหรับหลบระเบิดนิวเคลียร์หรืออะไร เชื่อว่าระเบิดนิวเคลียร์ณ
อืม
ณ ตรงเนี้ยมันไม่น่าจะมาถึงเรา แต่ก็ต้องมองหานี่ เอ่อ ทางนี้ที่ไล่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆใน ใน ในเอเชียแล้วเราจะโดน impact ที่ไหน เราจะต้องปรับตัวยังไง เพราะฉะนั้นการถือครองทองคำมันเป็น international currency ไม่ต้องถามว่ามันแลกได้
อืม
currency ไหนไปอยู่ประเทศไหนก็ใช้ได้ไปอยู่ตรงไหนก็ใช้ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่เขา เขาเรียกว่า safe haven นะคะ สุดท้ายแล้วมันก็อาจจะดีกว่าบาง
อืม
currency ที่มันอาจจะหายล้มหายตายจากไป
ค่ะ
ถ้าเกิดสงครามโลกจริงๆ อันนี้ worst case นะคะ
อือฮึ
แต่ก็
อืม
ด้วยความที่ทุกคนนะคะ ก็ต้องมีมี plan ของตัวเองว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วควรจะต้องมีอะไรอย่างการลงทุนลงทุนในเทอมไหนในช่วงระยะใกล้นี้เอ่อหุ้นแต่ละตัวไม่ได้ให้ผลตอบแทนหลายคนก็หันไปหาหุ้นที่ให้ผลให้ดอกเบี้ยเป็นเป็นเอ่อรายไตรมาสอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คงจะต้อง plan กันค่ะ
อืมอ่าแต่วัน ค่ะ แต่วันนี้หุ้นไทยพี่ดาหลายคนก็ยิ้มแป้นเลยนะคะ เพราะว่าขึ้นมาถึง ยี่สิบเอ็ด จุดอันนี้ อ่า ปิดตลาดไปละ วอลลุ่มการซื้อขายนี่ ยังไม่ได้คำนวณนะคะ มากสุดในรอบกี่ปีนะ หกหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาท ใครที่ลงทุนหุ้นไทยอยู่ก็รับเลือกตั้งค่ะ ของเราเนี่ยทองอาจจะไม่ได้รับเลือกตั้ง แต่ว่าเรารับคุณโดนัลด์ทรัมป์มากกว่านะคะ เราเขย่าตามนั้น <chuckles>
ค่ะ
เรียน ค่ะ เรียนถามพี่ดานิดนึงค่ะ ถ้า ถ้ามองจากนี้แสดงว่าตัวของดอลลาร์ก็น่าจะเสื่อมค่า คือพูดง่ายๆคืออ่อนลงเรื่อยๆ ถ้าทองเนี่ยมันมีค่ามากขนาดนี้ ดอลลาร์ก็น่าจะค่อยๆลดบทบาทไปเรื่อยๆนะคะพี่ดา ก็ซึ่งก็น่าจะเป็นตามที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เขาอยากได้ไหม ดอลลาร์ให้มันอ่อนลงไปเพื่อที่เขาเนี่ยก็จะได้ค้าขายได้มากขึ้น
อันนั้นก็เป็น indirect อะค่ะ ยิ่งยิ่งทองคำแข็งมากขึ้นเท่าไหร่ ยู เอส currency ก็จะอ่อนไปมาก
อืม
มันก็ยัง impact currency ของทั่วทั่วโลก
ค่ะ
มันก็อาจจะไปบิ้วเอาเงินเฟ้อ
อืม
ซึ่งจะเป็นตัวที่ relate ตามมาทีหลัง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยอาจจะเป็นเอ่อตัวถัดๆไปที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่มันมี impact กับราคาทองสูงสุด ก็อาจจะเกิดเอ่อนอกจากเงินเฟ้อมากๆ มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
อันนั้นก็จะอาจจะเป็นจุดจบของทองคำซึ่งเรายังไม่เห็นในระยะใกล้ค่ะ
อืม ค่ะ ทีนี้ภาวะทองคำเนี่ยขาขึ้นชัดเจนแบบนี้ พี่ดาเราควรจะเลือกลงทุนในรูปแบบไหนดีคะ ที่ก็เกาะไปกับการสร้างผลตอบแทนราคาทองคำมันเหวี่ยงเนี้ย แต่เราก็ไม่อยากเสี่ยงด้วยค่ะพี่ดา เอาแบบรูปแบบไหนดีคะ พี่ดาให้คำแนะนำนิดนึง
อยากให้นักลงทุนแบ่งเงินของตัวเองเป็นสาม portion
อืม
long term ก็คือการซื้อระยะยาวแล้วก็ถือเลย อาจจะซื้อกลับบ้านถือไว้ที่บ้าน หรืออาจจะซื้อในในเอ่อเอ่อเป๋าตังที่ลงทุนกับแบงก์ วาย แอล จี ก็เป็นหนึ่ง part ในนั้น การซื้อกับกระเป๋าตังเนี่ยข้อดีคือว่าซื้อเราโฮทองให้
ค่ะ
แน่นอนมีการการันตีว่าทองอยู่ตรงนั้นนะ ไม่ต้องเสียค่าฝาก เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงซะก็ได้ทอง อันนี้เป็นตัวหนึ่ง จะเบิกทองเมื่อไหร่ ก็ ทีบวกสองมาเบิกได้เลย อันนี้เป็นตัวการันตีเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่ลงทุนระยะยาวแล้วซื้อซื้อทองในเป๋าตังค์ไม่ต้องหิ้วกลับบ้าน
อืม
มีมีการรับฝากอันนี้การันตี อันนี้คือตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองคือการซื้อแบบ ดี ซี เอ ก็คือว่าเราเทรนด์ทองยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นการซื้อ ดี ซี เอ ก็เป็นการเฉลี่ยต้นทุนไม่ต้องมานั่งมอนิเตอร์ว่าทองจะขึ้นเท่าไหร่ลงเท่าไหร่ อันนี้ก็ใน
ค่ะ
GetGo ซึ่งเป็นตัวตอบโจทย์ที่ค่อนข้างเหมาะสม หรือแม้กระทั่งซื้อในดามเองในดามเนี่ยเป็นการลงทุนในใน
อืม
แอปพลิเคชันดามนะคะ ซึ่ง วาย แอล จี ก็ provide ในนั้นเหมือนกัน ข้อดีของการลงทุนในดามคือลงทุนด้วยทุนแค่ สิบ บาทต่อ transaction เพราะฉะนั้นนักลงทุนรายย่อยก็สามารถเข้ามาทยอยสะสม
ค่ะ
แล้วก็ฝากทองก็มีการันตีเหมือนกับในกระเป๋าตังค์ เพราะฉะนั้นทั้งสองอันนี้ก็เป็นตัวตอบโจทย์ของนักลงทุน อีกตัวหนึ่งที่ วาย แอล จี มีการบริมีการให้บริการก็คือ วาย แอล จี Gold Future เพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนที่ลงทุนเก่งแล้วเข้าใจการลงทุนในฟิวเจอร์ เข้าใจในการลงทุนในทองคำและเข้าใจด้วยซ้ำว่าถ้าลงทองคำมันย่อเราสามารถ short ได้ในขณะที่เราถือทองเป็น physical อย่างเช่นซื้อทองไปสิบโล เกิดอ้าวทองคำมันย่อลงแต่เราก็ยังไม่อยากขายทองคำยังถือทองคำอยู่เราก็สามารถเฉลี่ยต้นทุนโดยการ short gold future เพื่อที่จะมา balance พอร์ตตัวเอง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง tool ที่นักลงทุนเอามาสามารถถ้าเก่งแล้วสามารถเอามาบริหารในการลงทุนหรือนักลงทุนที่
อืม
purely ลงทุนใน Gold Future ด้วยเงินที่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ลงทุนเราก็สามารถ leverage ได้ทำกำไรจากส่วนต่างของทองคำถ้ามันขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะรับรับกำไรไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งนักลงทุนสามารถลงทุนใน
อืม
Gold Future โดยที่ วาย แอล จี Future ก็มีการให้บริการกับตลาด COMEX ซึ่งเป็นทองเป็นเทอม ยู เอส ดอลลาร์ก็ลงทุนเหมือนกันแต่ในตลาดที่ต่างกัน
อืม
เพราะว่าลงทุนในใน ที เฟก ก็จะอยู่ในตลาดบ้านเราเป็นทองที่เป็นเทอมบาทบ้านเรา
ค่ะ
แต่ถ้าลงทุนในตลาด COMEX ก็จะเป็นลงทุนเป็น ยู เอส ดอลลาร์ในตลาดอเมริกา ก็แล้วแต่ค่ะ
อืม
ถ้าในตลาดอเมริกาเอ่อ
ค่ะ
liquidity จะมีสูงมาก เพราะฉะนั้นปริมาณการเข้าออกไม่ว่าจะตันสองตันก็นิดเดียวสามารถเข้าออกได้ค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม ค่ะ
มี volume ในการรองรับค่ะ
อา ค่ะ แต่ของพี่ดาก็บริการ เอ่อ ซื้อ Gold Future ด้วย แล้วก็ Silver ก็ซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ Future อืม
ก็มีด้วยค่ะทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเรามีบริการให้หมด
อา
ในแพลตฟอร์มของ วาย แอล จี ค่ะ
ค่ะ อา พี่ดาค่ะ ถ้าใครเนี่ยอยากจะจัดพอร์ตเป็น portfolio เนี่ย ตอนนี้ทองขึ้นมาเนี่ย เจ็ดหมื่น แล้ว ควรที่จะลดสัดส่วนลงไหม หรือว่าเพิ่มสัดส่วน
ทองถ้าถือว่า high high ไหม high จะไปต่อไหมไป แต่ปริมาณการลงทุนก็ควรจะทยอยลดลดลงมาด้วยด้วยสัดส่วน เพราะว่าทองคำมัน high มากๆ การถือติดพอร์ตเพื่อไม่ให้
อืม
missing ไม่ให้ไม่ให้เกิดอารมณ์ FOMO แต่ก็ควรแต่ก็ไม่ควรลงทุนด้วยปริมาณที่เยอะเกินไป เพราะว่าโอกาสที่ตลาดมันจะวายอย่างเช่นที่สารพัด scenario การลบกันจบหรือว่าใดๆปัญหาอื่นๆมันเคลียร์ได้มันก็มีโอกาสย่อย่อลงแต่แต่ในความเป็นไปได้เนี่ยมันมีน้อยมาก
ค่ะ อืม
แต่ก็ทุกอย่าง เอ่อมันมีมันมีความเป็นไปได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นก็อยากให้เผื่อใจนิดนึงนักลงทุนที่มีอยู่ถึงจุดแต่ละจุดเป็นแนวต้านทยอยขายออกแล้วก็ย่อลงมาซื้อใหม่
ค่ะ
มันไม่ให้ missing เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ที่จะฝากนักลงทุนนะคะ